ข่าวดีสำหรับครีเอเตอร์ทุกคนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงผลงานในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Foundation นะครับ ตอนนี้สามารถลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ Invitation Link อีกต่อไปนะครับ ซึ่งมันมีขั้นตอนอย่างไรนั้น วันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ พบกับผมโยชิกัมพลอุรานวิริโย และนี่คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ tutorial สั้นๆ ง่ายๆนะครับในการลงทะเบียนในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Foundation dot app นะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งติดตามช่องนี้นะครับเป็นครั้งแรกช่องนี้เราเกี่ยวกับเรื่องของ NFT Blockchain Metaverse นะครับ Investment รวมถึง Content Optimization นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปรับชม tutorial ตอนนี้กันเลยครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ Foundation นะครับที่ก่อตั้งโดยคุณเควอนเทเรเนียนนะครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกานะครับ จุดเด่นของ Foundation นะครับก็คือเอ่อนี้เขาเคลมว่าเนี่ยศิลปินนะฮะได้รับเงินนะครับหรือเหรียญ Ether ไปมากกว่า ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ETH นะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มนี้ก่อตั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนี่เองนะครับแล้วศิลปินได้เงินไปถึง ห้าหมื่น เหรียญนะครับเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พัน ล้านบาท ก็ไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับของ OpenSea ซึ่งเขามี value ประมาณสักหมื่นล้านนะครับแต่ว่าจุดเด่นของ OpenSea เนี่ยเขาจะเน้น สาม ส่วนก็คือ Creator นะครับ Collector แล้วก็ชุมชนนั่นเองนะครับทีนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนของ Foundation เนี่ยจะต้องทำยังไง ก่อนหน้านี้นะครับ การที่คุณจะสมัครได้เนี่ยคุณจะต้องมีเรื่องของ Invitation Link นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะมีคนเข้าไปลองสมัครดูปรากฏว่าไม่ต้องมี Invitation Link แล้วนะครับ ก็จะต้องทำไง แต่อย่างแรกที่คุณต้องมีนะครับ ก็คือต้องมี Wallet นะครับนะฮะคุณจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีปุ่ม Connect Wallet ถ้าใครยังไม่มี Wallet นะครับ อย่าลืมไปดูคลิปนี้นะฮะ หรือเข้ามาที่ช่องเราเนี่ยมาดูคลิปนี้นะครับ ที่เขียนว่าเริ่มต้น NFT นะฮะ คลิปนี้เราจะสอนวิธีการสร้าง wallet นะครับ แล้วก็เอาเหรียญ Ether เนี่ยเข้ามาใน wallet ทำยังไงนะครับ ไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ พอคุณมี wallet แล้วก็มาดูต่อนะฮะสำหรับใครที่มีแล้วนะครับ ก็คลิกไปที่ connect wallet ได้เลยนะครับ พอคลิกไปเสร็จแล้วนะครับ มันจะลิงก์ให้เราเลือกลิงก์นะครับ ว่าเราใช้ wallet ไหนของเราก็เป็น MetaMask นะครับ ก็คลิกไปที่ MetaMask นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ เขาก็จะให้เราเลือก confirm นะครับสำหรับคนที่สมัคร Foundation ครั้งแรกเลยนะฮะเขาจะมีการ verify profile ของเราก่อนนะครับ โดยจะให้เลือก สอง อย่างนะครับ ก็คือว่า verify ผ่าน Twitter นะฮะ หรือ verify ผ่าน ไอ จี ถ้า verify ผ่าน Twitter เนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือให้เราเนี่ยเอาตัวเลข wallet account นะครับ ที่เริ่มต้นด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ นะฮะ เนี่ยไปแปะในโพสต์แล้วก็ทวิต โดยตั้งสถานะเป็นสาธารณะด้วยนะครับ แล้วก็เอาไอ้ลิงก์ของโพสต์นั้นเนี่ยมาแปะนะครับในในช่องที่เขาให้กรอกนะครับ ยู อาร์ แอล แล้วก็กด submit นะครับ คุณถึงจะผ่านในการ verify profile นะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกเป็น ไอ จี นะฮะ ถ้าคุณเลือกเป็น ไอ จี เนี่ยมันจะง่ายกว่านั้นมาก คุณแค่กดคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ มันก็เหมือนกับล็อกอินได้เลย อารมณ์เหมือนกับล็อกอินผ่านเอ่อ Facebook ล็อกอินผ่าน Google อย่างนี้นะฮะ ก็แนะนำว่าเป็น ไอ จี จะสะดวกกว่านะครับ อ่ะพอเรา verify profile เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มที่มันเป็น wallet connect wallet เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น create นะครับ ให้เราคลิกไปที่ create นะครับอ่าถ้าของใครครั้งแรกเนี่ยก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า create new collection นะครับ อันนี้ผมผมลองเพื่อจะสอนเนี่ยก็โดนค่าแก๊สไปหลายรอบนะครับ ก็คลิกตรงที่ create new collection นะครับอ่าตรงนี้เขาจะให้เราใส่ สอง ส่วนนะครับ สอง ช่องก็คือ create collection name นะครับ กับ collection symbol นะครับ collection name ก็คืออะไรก็ได้ที่บ่งบอกถึง collection ของเรานะครับ symbol เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆชื่อย่อนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเขาเรียกว่ามันเป็นรหัสโทเค็นนะครับ ที่ใช้เอาไว้ tracking สถานะของ collection เราใน blockchain Ethereum นะครับ ไอตัว collection symbol เนี่ยมันสามารถใส่ได้ แปด อักขระนะครับ จะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ตัวอักษรก็ได้ ยกเว้นพวกอักขระพิเศษอย่างเช่นเครื่องหมายตกใจอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งคุณต้องเลือกให้ดีๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ collection name หรือว่า collection symbol เนี่ย เพราะว่าหลังจากที่คุณคลิก continue แล้วเนี่ย คุณจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้วนะครับ ทุกอย่างมันจะถูกแปรรูปไปอยู่ในบล็อกเชน ซึ่งแปลว่ามันจะอยู่ที่นั่นชั่วนิรันดร์แก้ไขไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็ต้องเสียค่าแก๊สในการที่เอาข้อมูลนี้เข้าบล็อกเชนด้วยนะครับ เพราะนั้นคิดดีๆนะฮะ สมมุติว่าคุณโอเคแล้วคุณก็คลิก continue นะฮะ อ่าพอเราได้ collection แล้วนะฮะ สิ่งที่มันแก้ไม่ได้ก็อย่างที่บอกนะ มี สอง อย่างก็คือชื่อนะฮะ ชื่อ collection ของเราอันนี้แก้ไม่ได้ละนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นรหัสโทเค็นนะฮะ จะสังเกตว่ามันมีลิงก์นะฮะให้ให้มันกดออกไปได้นะครับ พอเราคลิกเนี่ยมันจะไปที่ etherscan dot io นะฮะ มันก็จะบอก status นะครับของตัวเอ่อ collection ของเรานะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันมี transaction ไหมนะครับ อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น transparent ที่ทุกคนก็สามารถมองเห็นได้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สนุกสนานนะครับ ที่หลายคนชื่นชอบก็คือการที่จะอัปโหลดหรือตกแต่งหน้าตาของ collection เราให้มันดูสวยมี art identity นั่นเองนะครับ มันก็เริ่มจากอะไรฮะ ก็เริ่มจากส่วนที่เรียกว่า profile นะครับ collection profile หรือ collection logo นั่นเอง ขนาดอยู่ที่ พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็ใส่รูปอะไรไปก็ได้ที่เป็นรูปของ collection เรานะฮะ แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของ cover image นะครับ ขนาดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยคูณสองพัน พิกเซลนะฮะเราก็สามารถวาดรูปอะไรลงไปก็ได้ แล้วก็ส่วนที่สามอ๋อ no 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 สองส่วนนี้นะครับ เราจะสามารถอัปโหลดไฟล์ประเภท JPEG พี เอ็น จี แล้วก็ไฟล์ GIF นะครับ ขนาดไม่เกิน สิบ เมกนะครับนะครับต่อรูปนะฮะ แล้วก็ส่วนที่ สาม ก็จะเป็นเรื่องของคำอธิบายนะครับ ก็เราเขียนอะไรก็ได้นะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ คำ เอ้ย ห้าร้อย คำนะฮะ ไม่เกิน ห้าร้อย คำ อของผมนี่สร้างไปแล้ว ผมจะกด edit collection นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถจะ drag and drop ก็ได้นะครับ รูปที่เราเตรียมไว้แล้วในขณะที่ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นโลโก้ก็อยู่ที่ พันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ พันเก้าร้อยยี่สิบ ผมสามารถอัพไฟล์ GIF ได้นะครับ ผมก็เอาไฟล์ GIF ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ส่วนของ cover image นะครับก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยคูณสองพัน นะครับ แล้วก็ description นะครับเราก็เตรียมไว้แล้วเราก็แปะเอาไว้ ก็ ยู อาร์ แอล นี้ก็แก้ได้นะครับ description นี้ก็แก้ได้นะครับ รูปทั้งสองอันนี้ก็ยังแก้ได้นะครับ ตัวนี้อย่าแก้บ่อยนะฮะไอตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยเพราะว่ามันจะใช้ในการโปรโมทนะครับ เธอคือถ้าเราได้ชื่อที่มันนิ่งๆ แล้วมันสื่อถึง collection เราก็ใช้ชื่อนั้นนะครับ แล้วก็กด save change นะครับ อ่าเราก็จะได้หน้าตาสวยๆ งามๆ ของ collection ของเราแล้วนะครับ กระดุกกระดิกอย่างนี้นะฮะ ทีนี้มีแค่ collection มันก็เหมือนมีกล่องเปล่าๆนะ เหมือนมีแกลเลอรี่แต่ไม่มีรูปนะอ่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับมา Mint NFT นะครับ ก่อนที่เราจะ mint นะครับ เราต้องมีผลงานก่อนนะครับ ซึ่งผลงานเนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วนะครับว่าอย่างการอัปโหลดนะครับ มันจะเป็นตระกูลอะไรได้บ้าง มันเป็น พี เอ็น จี นะครับ JPEG SVG นะครับ SVG ก็ย่อมาจาก Scalable Vector Graphic นะครับ ก็เป็นไฟล์อย่างพวก Illustrator อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไฟล์ GIF นะครับ ก็อาจจะทำมาจากพวก Fireworks นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี โฟร์ นะครับนะก็เป็นพวกภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ไฟล์อย่างเช่น จี แอล ที เอฟ นะครับ จี แอล ที เอฟ ก็ย่อมาจาก Graphic Language Transmission Format นะครับ หรือพวก จี แอล วี อะไรพวกนี้มันก็มาจากพวกโปรแกรม ทรี ดี Model อย่างเช่น Blender อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งไฟล์อะไรที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ก็ต้องไม่เกิน ห้าสิบ เมกนะฮะ พอเราพร้อมแล้วนะครับ ก็กด Mint NFT ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด Mint เสร็จอ่ามันก็จะต้องมีการผูกกับ Wallet แล้วก็เสียค่าแก๊สเหมือนเดิมนะครับ ในระหว่างที่เราใส่รายละเอียดพวกนี้นะครับ มันก็จะมีเรื่องของการใส่คำอธิบายของผลงาน ชื่องานอะไรนะครับ พวกนี้ซึ่งเราต้องตรวจทานให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำผิดหรือการสื่อสาร เพราะว่าทั้งรูปทั้ง Metadata เนี่ย พวกนี้มันจะถูกฝังลงไปในบล็อกเชนแก้ไขไม่ได้อยู่ที่นั่นชั่วนิจนิรันดร์นะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวลากับมันนิดนึงนะฮะ ตรวจสอบดีๆ บางคนอาจจะต้องเรียกป้าเรียกน้าเรียกอามาช่วยช่วยกันอ่านช่วยช่วยกันดูนะครับ หรือลองไป test ในหลายๆ device ว่ามันแสดงผลยังไงอ่านแล้วมันเคาะบรรทัดแล้วมันอ่านรู้เรื่องไหมหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ต้องลอง test ดีๆ test เยอะๆนะฮะตรงนี้ก่อนที่มันจะขึ้นบล็อกเชนนะครับ พอเราพร้อมแล้วก็คลิกที่ Mint NFT ได้นะครับ ก่อนจะ Mint นะฮะมันจะมีล่างสุดเนี่ยเขาจะเขียนว่า Split นะฮะ Split เนี่ยมันน่าสนใจมากนะครับ มันคือเรื่องของการแบ่งค่า royalty fee นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายในรูปนี้นะ ปุ่ม split เนี่ยฮะมันจะมันจะเป็นเหมือนกับให้เลือก on เลือก off นะฮะ default มันจะเป็น off นะฮะก็คือเหมือนศิลปินเนี่ยได้คนเดียวนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเราทำงานแบบเป็นลักษณะเหมือน co-creation นะครับร่วมกันทำหลายๆคนนะครับเราก็สามารถจะ split royalty fee เนี่ยเข้ากระเป๋าคนอื่นๆได้ด้วยนะครับซึ่ง Foundation นะครับอนุญาตให้เราสามารถ แจกจ่ายได้อีกสาม wallet นะครับก็คือรวมกระเป๋าของเราด้วยก็เป็นสี่ wallet นั่นเองนะฮะ ผมยกตัวอย่างว่ามีศิลปิน A ศิลปิน B ศิลปิน C นะฮะก็ร่วมกันวาดรูปรูปหนึ่งนะครับศิลปิน A เนี่ยดังหน่อยวาดรูปท้องฟ้านะครับศิลปิน B ก็วาดรูปดวงอาทิตย์นะครับศิลปิน C วาดรูปภูเขานะฮะแล้วเขาก็แบ่งตังกันเขาบอกว่าเอ้ย ศิลปิน A นี่ดังมากเหมือนเป็น magnet นะฮะคนนี้ต้องได้เงินเยอะนะครับเขาก็ไปคุยกันคนนี้ได้หกสิบอีกสองคนได้ยี่สิบ ยี่สิบนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ royalty fee ซึ่งตรงนี้นะครับ ต้องคุยกันก่อนที่จะเลือกนะฮะ หมายความว่าพอผลงานเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะอัปโหลดเนี่ย ก่อนที่เราจะเอาเข้าบล็อกเชนนะฮะต้องคุยกันก่อนเพราะถ้าหลังจากที่มันเอาขึ้นไปแล้วนะฮะมันแก้ไขไม่ได้นะครับ แล้วเงื่อนไขตรงนี้ในส่วนแบ่งตรงนี้นะฮะมันก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะครับไม่ใช่แบบว่าพอเออรู้สึกว่าคนนี้ดังน้อยลงก็มาปรับสัดส่วนสำหรับงานชิ้นนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้องไปปรับสำหรับ NFT ตัวใหม่เท่านั้นนะครับตัวที่เอาขึ้นไปแล้วก็ก็แล้วไปเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เด็ดขาดนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเวลาที่ Smart Contract มันเรียบร้อยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราตรวจทานเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็กดมิ้นไปนะครับทุกอย่างทุกสิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเงื่อนไขในการแบ่งเงินหรือว่าคำอธิบายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะถูกฝังลงไปในบล็อกเชนไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับพอถึงตรงนี้แล้วก็คือเราเนี่ยสามารถมีงาน NFT ที่อยู่ใน chain บล็อกเชนแล้ว แต่คนที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้เห็นแค่ใน Foundation นะครับแพลตฟอร์มอื่นก็สามารถเห็นผลงานของเราได้ด้วยถ้าเขาอยู่ใน chain เอ่อ Ethereum นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ Foundation เนี่ยก็จะมีเมนูนะครับอย่างเช่นการ feed นะครับ feed นี่คือสมมุติเอาไว้เราสำหรับเราเนี่ยไปติดตามนะครับพวกศิลปิน เขาก็เสนอว่าเหมือนถ้าเราอยากจะเป็นคนในชุมชนเขานะครับก็เงื่อนไขก็คือให้ตาม ครีเอเตอร์สักห้าคนนะครับ เราก็ไปกดตามนะครับกด follow ตรงนี้หนึ่งคนนะครับ สองคน นะครับพอกดตามแล้วมันก็จะมาขึ้นใน feed ของเรานะครับอันนี้ใช้สำหรับ creator ก็ได้หรือว่า collector ก็ได้ที่แบบเอ้ยสนงานสนใจงานของคนนี้นะครับอยากจะติดตามว่าเขามีงานใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็จะมาขึ้นใน feed ของเราอย่างนี้เป็นต้นนะฮะตรงนี้ก็เป็น explore นะครับก็จะเป็น trend แล้วก็ browse นะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนของภาคการตลาดนะครับ feed นี้จะเป็นของเราคนเดียว Activity ก็จะเป็นของเราคนเดียวนะครับ Notification ก็จะเป็นของเรานะครับ ว่ามันมีอะไรแจ้งเตือนมาไหมตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ Activity ก็จะเป็นของเรานะครับ ว่าเราซื้อเราขายอะไรบ้างนะครับ ส่วนโปรไฟล์เราก็สามารถไปแก้ทีหลังได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรที่มันดูเก๋ดูเท่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะโชว์ว่า wallet นี้เหลือเงินเท่าไหร่นะฮะ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ setting คร่าวๆ อ่า ว่าอีมงอีเมลของคุณนะครับ noti ถ้ามีคน auction มาจะเตือนไหม มีคนขายได้จะเตือนหรือเปล่า เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ประมาณนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการสมัคร Foundation โดยที่ไม่ต้องใช้ Invitation Link นะครับสำหรับใครที่ติดตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม Creative Rich นะครับ แล้วพบกับ Creative Rich ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ